ได้เวลาออกเดินทางอีกแล้ว ก่อนวันที่เราจะเดินทาง มีฝนตกแล้วก็มีหิมะตกดูสิ สองข้างทางตอนนี้เลยสวยงามมาก จุดแรกที่พวกเราไปแวะก็คือเมือง Jamestown
ตอนนี้บ่ายสองเรามาถึงเมืองนี้แล้ว Jamestown เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถไฟเล่นกัน เสียดายมาไม่ทันตอนบ่ายโมงครึ่งก็เลยต้องรอขึ้นรอบบ่ายสาม ตอนนี้เราอยู่ในด้านในของทัวร์พาชมรถไฟเก่า
From here to Angels Camp, but it took approximately 2.5 hours to travel by these trains because of the terrain. It was very steep going down. There were twists and turns, hairpins.
รถไฟพวกนี้เป็นรถไฟที่เคยใช้ในสมัยก่อนจริงๆ สมัยก่อนมีการทำไม้แปรรูปแล้วก็เหมืองแร่บริเวณนี้ เขาก็เลยเอารถไฟมาใช้ในการขนส่ง ซึ่งก็จะทำให้บรรทุกได้เยอะมากกว่าที่จะใช้การลากเกวียนในการขนส่ง ต่อมาหนังฮอลลีวูดหลายเรื่องเลยที่เอารถไฟพวกนี้ไปใช้ในการประกอบฉาก
นี่เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟอันนี้ รอบบ่ายสามโหแดดดีมาก Yes thank you thank you
Right down here.
Thank you เราขึ้นกันกลุ่มแรกเลยจ้า
Times where our traveling, so our friendly crew can come across and change brakes and all that good stuff as we go through our run today. So on the low side of the train, if you take a look over there, you see all these horse corrals over here.
Thank you.
เมืองต่อไปที่พวกเราไปเที่ยวก็คือเมือง Columbia อยู่ไม่ไกลจากเมือง Jamestown เท่าไหร่
ที่พื้นยังมีหิมะอยู่เลย
เสียดายพวกเรามาถึงช้าไปหน่อย เรามาถึงประมาณสี่โมงครึ่ง ร้านค้าก็เริ่มปิดกันแล้วอะนี่ขนาดวันเสาร์นะเนี่ย
อันนี้ที่ร่อนทองจ้ะ
ในช่วงปี 1848 ถึง 1855 ซึ่งเป็นยุคที่รุ่งเรืองคนมากมายเลยก็เข้ามาขุดทองกันที่แคลิฟอร์เนีย
โอ้นี่ไงมีความเวลอยู่นะเนี่ย
ซึ่งตอนนั้นเมือง Columbia ถือว่าเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุด ของ แคลิฟอร์เนียเลย การมาเที่ยวสองเมืองเก่าของแคลิฟอร์เนียในวันนี้ นอกจากจะได้ชมบ้านเมืองชมเมืองเก่าแล้วก็ได้ความรู้กลับไปด้วยนะเนี่ย
ดีอะนั่งรถมาชมเมืองเก่า ไอติมร้านนี้อร่อยค่ะ อันนี้รสฮักเกอร์เบอรี่ บรรยากาศดีมากเลย Lake Yosemite มาทัน sunset พอดี bye bye ความอร่อยของเราเย็นนี้นะคะ แคบหมู น้ำพริกหนุ่มนะคะ เลิศเลิศ
ใช้ได้ใช้ได้
พี่แจงนำเสนอเมนูนี้ ตามด้วย เค้ก tuxedo cake และ ราสเบอร์รี่
ที่พักของเราคืนนี้
มื้อเช้าวันนี้นะคะ ของที่โรงแรม ครบครันครบครัน เดี๋ยวเราจะไปทำวอฟเฟิลกัน ปิ้งว้าวหน้าตาดี
หลังจากอิ่มแล้วก็ได้เวลาออกเดินทาง เราพักที่เมือง Merced ซึ่งจะอยู่ห่างจาก Yosemite National Park ประมาณ 2 ชั่วโมง ตอนนี้ก็ชมวิวข้างทางไปเพลินๆเลยจ้า จุดแรกที่พวกเราแวะก็คือ Bridalveil Fall
อากาศเย็นมาก แล้วก็ พื้นมีความลื่นนิดหน่อย ต้องพยายามเดินตรงที่ ไม่มี snow Trail นี้สั้นดีมาก เดินแป๊บเดียวถึงแล้ว นี่จ้ะ ถึงน้ำตกแล้ว เช้านี้ยังมีแดด แต่เดี๋ยวตอนบ่ายจะไม่มีแดดแล้ว
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เรามา Yosemite ในช่วงที่ยังมีหิมะอยู่ จุดที่ 2 ที่พวกเราแวะก็คือ Yosemite Valley Welcome Center จุดนี้จะมีทุกสิ่งอย่างครบครันเลยทั้งร้านค้า ร้านอาหาร ที่พัก ห้องน้ำอะไรพวกนี้
ของชอบของชอบ วันนี้เราจะเอาลายอะไร ซึ่งจำไม่ได้ว่าเคยมีหรือยังเพราะว่า มาครั้งสุดท้ายคือปี 18 ก็เลยต้องมาเอาอีกรอบหนึ่ง โอเค
ตริง
ต้นสนอันนี้ เป็นต้นแฝด นี่ สูงใหญ่ยาวมากจ้ะ ปกติต้นสนเขาจะมีต้นเดียวนะ
ช่วงนี้หลายจุดใน Yosemite ยังเข้าไม่ได้เพราะว่ายังมีหิมะอยู่ เราก็เลยต้องไปถามเจ้าหน้าที่ว่าตรงไหนที่สามารถไปได้บ้าง
Cook's Meadow is right here.
Okay.
We are right here.
Okay.
So if you go out the door, make a right-hand turn and walk about 10-15 minutes, you're at the Yosemite Falls bus stop.
Okay.
Cook's Meadow is this one right here in the center of the valley. You'll see North Dome, you'll see Half Dome, you'll see Glacier Point, you'll see the Three Brothers, you'll see Upper Falls and Lower Falls. This, you'll see the most stuff in a short amount of time. Also, if you're down there, Lower Falls is right here. This is another good 30-minute loop through the trees. Takes you right to the lower waterfall. And then also, if you're going up there, you have our whole village up there.
การเที่ยวแบบชะโงกทัวร์อย่างพวกเราที่มีเวลาน้อย เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าไป trail นี้แหละ ง่ายที่สุดแล้วก็สั้นด้วย trail นี้ชื่อว่า Cook Meadow Loop ระยะทางประมาณ 1 ไมล์ไปกลับนะ ก็เริ่มเดินจากตรง Welcome Center นั่นแหละ แล้วก็เดินไปจนถึงน้ำตก แล้วก็เดินกลับมาที่เดิม ระหว่างทางก็มีจุดสวยๆให้ถ่ายรูปเยอะเหมือนกัน
ถึงแล้ว Yosemite Falls เดินมาถึงแล้ว โยเซมิติ อันนี้เป็น lower fall นะ คนเยอะเลย จริงๆเดินนิดเดียวแหละ แต่ว่า มันชันเล็กน้อยก็เลยหอบๆ มีคนเดินไปเข้าไปข้างในด้วย เราเคยเดินเข้าไปข้างในด้วย แต่ว่าวันนี้ไม่เดินเข้าไปแล้ว คนเยอะมาก
ได้เวลาไปจุดต่อไป ขับรถออกจาก Yosemite Valley Welcome Center นิดเดียวก็เจออันนี้ละ
ตรงนี้คือจุดที่มี Firefall ที่เราเคยมาดูอ่ะ ดูดิ แล้วคือ หินเธอมีความสีเนี้ย เก๋มากอ่ะ
ยังไม่รู้ว่าตกลงขาวๆนี่มันคืออะไร นี่ไงแป๊บเดียวเองตอนนี้พอแดดเปลี่ยน ตรงนี้ความแววเมื่อกี้หายไปแล้ว เมื่อกี้ยังแววอยู่เลย โอ้ ขอบคุณพระเจ้าเห็นพอดี
เรามาได้ถูกที่ถูกเวลาพอดีเลยอะ Firefall จะมีให้เห็นทุกปีนะในช่วงประมาณปลายเดือนกุมภาเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ไม่ควรพลาด เอาคลิปปี 18 ที่เราไปมาให้ดูด้วย
รถทุกคันมา จอดรอดู Firefall ลุ้นกันนะว่าจะได้เห็นไหม ตรงนี้คนรอเยอะมาก คาดหวังว่า จะได้เห็นนะ เขาบอกว่า 5:23 ทุกคนก็ตั้งกล้องรอ อันนี้ 5:35 คิดว่า sunset เรียบร้อยแล้ว
พวกเรารอจน sunset ก็ยังไม่เห็น Firefall จนตัดสินใจที่จะเดินกลับ แล้วในระหว่างที่กำลังเดินกลับ พอหันกลับไปมองตรงภูเขาอะแสงสีแดงมันก็เริ่มมาเฉยเลยอะ
นี่ไง สีแดงๆอ่ะ เราเคลมได้ไหม ว่าอันนี้คือ Firefall อ่ะ ใช่ มันสีแดงอ่ะ
Firefall จะเกิดจากการที่แสงแดดส่องมากระทบกับภูเขาตรงนี้ ซึ่งจะมีน้ำตก แล้วก็จะทำให้เกิดแสงสีแดงสะท้อนระยิบระยับ แต่ว่าตอนปีที่เราไปเนี่ย น้ำก็ไม่มีแล้วก็ฟ้าปิดด้วย แต่ว่าขอบคุณพระเจ้าที่สุดท้ายเราก็เห็นจนได้ กลับมาเที่ยวปีปัจจุบันกันต่อนะ จุดต่อไปที่พวกเราแวะก็คือตรงนี้ เอลคาปิแทน ภูเขาหินแกรนิตที่มีความสูงกว่า 3,000 ฟีต เป็นอีกหนึ่งจุดที่ถ้ามาโยเซมิติแล้วห้ามพลาดที่จะต้องถ่ายรูปด้วย ขับรถต่อมาอีกหน่อยนึงก็เห็นคนจอดรถเยอะ เราก็เลยลงไปแล้วก็เจอวิวเนี้ยดูสิ สวยเนาะ
วิวตรงนี้คือสวยมาก ตอนนี้เราอยู่ตรง Tunnel View มาเพื่อมาถ่ายจุดนี้ นี่ ตริง สวยไหม ว้าว จุดนี้คนมาดูดวงอาทิตย์ตกใช่ไหม สวยนะนี่ แต่ว่าเมฆฝนเริ่มมาแล้วจ้ะ ตรงนี้จะเห็น 3 อันก็คือ อันนี้ที่ ภูเขาที่ตั้งตรงๆนี้คือ El Capitan แล้วก็อันโน้น Half Dome
แล้วก็น้ำตก Bridalveil Fall Yosemite เป็น National Park แห่งแรกของแคลิฟอร์เนียตั้งแต่ปี 1890 และองค์การยูเนสโกก็ขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกตั้งแต่ปี 1984 ที่เที่ยวใน Yosemite Park มีเยอะมาก เช่นรูปที่เราเอามาจาก Google เนี่ย เห็นไหม น่าไปเที่ยวเนาะ ถ้าจะมาเที่ยวที่นี่จริงๆ ควรจะมีเวลาอย่างน้อย 2 วันขึ้นไปสำหรับ เที่ยวในนี้นะ แต่ว่าคราวนี้เราไม่มีเวลาไง ก็เลยเป็นชะโงกทัวร์เที่ยวไปกรุบกริบ
ตอนนี้มาถึง ฟาร์มสตรอเบอรี่แล้วค่ะ นี่ strawberry picking ค่ะ นี่ ว้าว
หวานเจี๊ยบ
หวานอร่อย กรอบสดจากต้น
เช้าวันนี้พวกเราแวะมาเก็บสตรอเบอรี่กันก่อนที่จะขับรถกลับ LA
ดูความผักสด โอ้โห ความผักสดของร้านพี่แคะ
ไหน มันไม่แล้วมันจะขึ้นเหรอ
ตอนนี้ 11:10 น.ของวันที่ 8 เมษา เขาบอกว่าตอนนี้คือเป็นช่วงที่กำลังจะเกิด eclipse อะสุริยุปราคา เดี๋ยวต้องลองแหงนไปดูนะว่าเห็นไหม แต่ว่าแคลิฟอร์เนียจะเห็นแค่ประมาณ 20% เท่านั้นเอง ก็เลยแบบดูว่าฟ้ามืดไม่มาก นี่ใส่แว่นกันแดด2ชั้นซ้อนกัน มองเห็นไหมอ่ะ อยู่ไหนแดดอยู่ไหนอ่ะ <laughs> อยู่ไหนอ่ะ โอ้ยแสงจ้ามาก มองไม่เห็นเห็นเลย
จ้านิดนึงจ้า
ไม่เห็นเห็นเลยจ้ามากอ่ะ
พวกเราไม่ได้เตรียมแว่นสำหรับดู สุริยุปราคามาก็เลยมองไม่เห็น เพราะว่าดวงอาทิตย์แสงจ้ามากๆ
ไหมเอียงมันตรงนี้ได้เห็นไหมเออว่าเราเห็น
นี่ตกลงคือต้องดู ต้องใส่แว่นกันแดดแล้วก็ดูผ่านกระจกเราถึงจะเห็น
ขนาดยัง
เพราะว่าเราออกไปดูข้างนอกอะไม่เห็น
ต้องใส่ซ้อนกันอะ
ไม่เห็นเพราะมันแสงมันจ้า
เพราะว่าเราเป็นแว่นกัน แสงมันจ้ามากเพราะมันเป็นแว่นกันแดดธรรมดา
อุ้ยตอนนี้เริ่ม
ตอนเนี้ย
เริ่มเว้าเยอะหน่อยละ
เห็นเลยจริงๆ มันเว้าแล้วด้วย
ถ่ายรูปได้ไหม
ไม่ได้
เนี่ยแต่มองนี้ไม่เห็นเลยอะ
ในเมื่อแสงจ้า ถ่ายรูปไม่ได้ก็ใช้ภาพตัดต่อเอาละกัน mission จะได้ complete อันนี้ภาพข่าวจากทางเท็กซัสที่เขาเห็น เต็ม 100% ไม่เป็นไร เดี๋ยวอีก 20 ปีก็เกิดใหม่ ค่อยรอดูอีกรอบแล้วกัน ทริปนี้สนุกดี ได้ไปชมธรรมชาติ ได้ไปเที่ยวเมืองเก่า ได้ใช้เวลากับเพื่อนๆ แล้วไปเที่ยวกันใหม่นะ บ๊ายบาย